อยู่ทำสวนผักอย่างเดียวเลย ก็คือไม่ได้ขายของแล้วไม่ได้ขับแก๊ปแล้วครับผม ตอนนี้ไก่เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเริ่มไข่เพราะไก่เลี้ยงแต่ตัวเล็กๆเลยครับผมเพิ่งจะครบห้าเดือนมันจะเพิ่งจะเริ่มทยอยออกไข่ อันนี้เพิ่งไข่สดๆเลย เป็ดสองตัวไก่ห้าตัว
เหมือนเป็ดสองตัวเนี่ยพี่ผสมแหนแดงเท่าไหร่
ก็ให้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่เน้นอาหารเลยครับ อาหารอาหารเม็ดนะแทบจะไม่ได้กินเลย
ก็คือเป็ดสองตัวพี่ให้ประมาณ
ประมาณสาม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 สี่ตักนี้แล้วก็มาคลุกกับอ่าหยวกกล้วย
สาม
ครับผมแล้วก็มีข้าวสวยถ้ามีข้าวสวยเหลือก็ข้าวสวย แล้วก็นานๆเราก็จะมีแบบให้อาหารบ้างนิดหน่อยครับผมเพราะว่าเพิ่มเติมอาหารของเขาเอง
พี่ให้อาหารวันละกี่ครั้ง
สองครั้งครับผม
เช้าเย็น
เช้าเย็นเช้าเย็นก็ให้เยอะเลยครับผมให้เขากินเต็มที่เลยได้ทั้งวัน
พี่แล้วเสียงเป็ดเนี่ยรบกวนเพื่อนบ้านไหม
ไม่มีเป็ดจะร้องเฉพาะเช้ากับเย็นสองสองรอบร้องร้องร้องกินอาหาร ถ้าเกิดเราตื่นก่อนมันไปให้อาหารก่อนก็ไม่มีเสียงเลย แต่ถ้าเราตื่นสายมันก็จะมีเสียงหน่อย
อันนี้อันนี้คืออะไรนะพี่
กองไส้ไก่ผมเป็นตัว L เป็นตัว L ข้างหลังบ้านนี้เป็นเป็นรอบเลยหนึ่งผมเลี้ยงปลาเลี้ยงแหนแดง แล้วก็ช่วยเอาน้ำไปเป็นจุลินทรีย์ช่วยลดผักด้วยครับผมเพราะว่าเราใส่พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อี เอ็ม ลงไป อันนี้เป็นมันม่วง มันส้มมันเหลือง
อันนี้มันม่วง
ใช่ใช่ใช่มันก็จะเริ่ม
หุ้ยแต่ต้นโตต้องหัวใหญ่นะพี่
<laughs> ใช่แต่ว่ามันเราไม่ไม่ได้ขุดลงไปกันดูข้างล่าง แต่อายุของมันถ้าเกิดสิ้นเดือนนี้จะครบสามเดือน ตอนนี้ก็หมักดินอยู่รอหมักดินเพื่อจะปลูกมะเขือเทศต่อครับผมเพิ่งเพิ่งจะใส่ธาตุอาหารลงไปมันก็เลยดูเต็มแปลงหมักอีกประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าไม่ได้รีบอยากให้อาหารมันได้เข้าเข้าเนื้อกับดิน
อันนี้ก็คือเป็นเจ้าอมไร้หนาม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ปกตินะไม่ได้เลี้ยงสูงแต่ผมกำลังกำลังไอ้ตอนกิ่งเองเพื่อที่จะเดี๋ยวจะขยายพันธุ์เองครับผมเดี๋ยวจะตัดปกติเดี๋ยวจะตัดให้มันเตี้ยตลอดเวลา แต่นี่ให้มันสูงเพราะว่าเราจะเอาเอากิ่งมาตอนทำขยายพันธุ์ต่อ
คลองไส้ไก่ที่พี่บอกก็คือตัว L มาถึงตรงนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
พี่ขุดลึกไหม
ห้าสิบเซนครับ
ห้าสิบเซนเอง
ใช่ใช่ใช่กว้างเมตรแต่ว่ามัน slope slope มันก็เหลือประมาณแปดสิบเซนน้ำก็จะไม่มีกลิ่นเพราะเราเปิดปั๊มออกซิเจนแล้วก็ใช้จุลินทรีย์แต่ก็แสง อี เอ็ม ไม่มีกลิ่นอย่างนั้น เพราะว่าปลูกไม่ซ้ำที่เดิม แต่ละแต่ว่าแต่ละสายพันธุ์หมายถึงว่าครั้งนี้ปลูกถั่วข้างหน้าตรงนี้จะไม่ปลูกถั่วแล้วเราพื้นที่น้อยเราจะไม่ปลูกซ้ำที่ เพราะว่าเราจะเป็นการที่จะหลอกแมลงไปด้วยในตัว
หลอกแมลงด้วยแล้วก็เรื่องดินด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ เราก็เราก็สับเปลี่ยนกันไปเรื่อยครับผมเก็บถั่วก็เก็บตรง ปลายตรงตรงหัวมันแล้วเราก็หมุนครับผมหมุนตรงขั้วมันนะครับอย่าให้ขั้วมันหักเพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกต่ออีกได้อีกต่อครับ อันนี้เขียวดกเบอร์ห้าครับสองเดือนครับ
สองเดือนพี่เก็บกี่รอบแล้ว
เก็บไปหลายรอบแล้วครับผมประมาณห้าหกรอบแล้ว
ห้าหกรอบอันนี้คือเหลือน้อยแล้ว
ครับผม เหลือน้อยแล้วครับใช่ครับถามว่าใช้อันเก่ามาเพาะเองได้ไหมได้ แต่ว่าผลผลต่อไปเนี่ยมันไม่แน่ใจว่าผลมันจะดกใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันอาจจะเล็กลง ไอ้ถังถังเนี้ยคืออะไรพี่
ถังหมักเศษอาหารในในครัวเรือนในบ้านเราเนี่ยนะครับผมก็เวลาเรามีเศษอาหารเราจะได้ไม่ต้องไปทิ้งใส่ถุงทิ้งอะไรทิ้งเอามาใส่ไว้ในถังเพื่อเป็นปุ๋ย
ข้างในลึกไหมพี่
ไม่ลึกไม่ลึกก็ก็ข้างในก็คือถังอีกใบหนึ่งเป็นเป็นถังคู่เป็นถังคู่คือถังเอาเอาปากมาชนกันแล้วก็ลงไปข้างล่างเจาะรู
แล้วพี่เก็บไปใช้ยังไง
ไม่ไม่มันจะรัศมีประมาณห้าห้าเมตรก็คือไม่ได้ปุ๋ยหมดเลย
อ๋อ ก็คือให้รากพืชเนี่ยไปดูดเอาเอง
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ก็เนี่ยนี่ย่อยแล้วเริ่มย่อยแล้ว อันนี้เป็นรังผึ้งอันนี้เพิ่งจะซื้อมาเพื่อจะเอามาล่อล่อผึ้งว่าเพื่อที่จะเอามาไว้ในบ้านเรา
ทดลอง
ทดลองครับทดลอง
ยังไม่มา
ยังไม่มายังไม่มาเพิ่งจะเพิ่งจะเขาเรียกว่าเพิ่งเอารังมาตั้งแล้วก็เพื่อจะล่อให้ผึ้งเนี่ยจะมาทำรังในนี้จนลงขนเงินครับเลี้ยงเอาไว้ช่วยผสมเกสรพืชผักในบ้าน อันนี้ทำยกพื้นเพราะว่าผักสลัดถ้ายกพื้นแล้วเขาจะหาโตสวยเพราะว่าเขาได้ระบายอากาศระบายน้ำได้หมุนเวียนอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พี่ก็ใช้เป็นก้อนอิฐธรรมดาเลยนะวางเอา
ใช่ก้อนอิฐธรรมดาแล้วก็ใช้กระเบื้องรองกระเบื้องเก่ารองครับผมแล้วก็ใช้สแลนเป็นตัวรองพื้น
ด้านในเป็นอะไรครับเนี่ย ขอบเนี้ย
เป็นไม้ไผ่ครับ
ก็คือเอาไม้ไผ่มาทำเลย
ใช่ไม้ไผ่ทำรั้วแล้วก็เอาสแลนขึ้น
ผมรู้สึกว่าประหยัดงบมาก
อ่าใช่คือเริ่มทำจากสิ่งที่เรามีก่อนก็คือยังยังไม่ต้องไปซื้ออะไรก็สแลนที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมสแลนเก่าแล้วก็ลองมาทำดู
ครับ
ครับผมแล้วก็ไม้ไผ่แล้วก็กระเบื้องแล้วอิฐบล็อกแค่นี้เอง
ก็คือผักสลัดพี่บำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับมูลไส้เดือน
ใช่ครับใช่ครับแต่ตอนนี้เราอ่าเราหมักดินลงไปพร้อมแล้วเราระยะสี่สิบวันผมไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วผมใส่แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้เป็นโซนปลูกผักแต่ว่ามันเป็นโซนที่น้ำท่วมขังก็เลยต้องแก้ไขด้วยการยกพื้นสูงระดับจากพื้นดินขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็ใช้อิฐบล็อกเป็นตัวรองเอาแบบง่ายๆก่อนครับก็อิฐบล็อกรองไม่ให้น้ำมันท่วมขังเพราะว่าช่วงหน้าฝนน้ำมันจะขังอยู่ประมาณระดับนี้ก็ขังประมาณวันสองวันมันก็จะแห้งลงอันนี้เป็นอ่ากล้วยกับกล้วยนะครับที่เรากล้วยออกลูกแล้วที่เราพันต้นกล้วยทิ้งเราก็อย่าไปทิ้งเราก็เอากล้วยมามาฉีกเป็นเส้นๆแล้วมาตากไว้เพื่อจะทำเป็นเชือกแทนเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเชือกเวลาเราทำค้างค้างแตงแบบว่าให้ไปให้แตงมันไต่ ให้แตงมันไต่ไต่เราอย่างนี้ครับผม อืม ครับ อืมมันก็จะไต่แตงกวาลำโตขึ้นมันก็ไต่แล้วเราไม่ต้องไปซื้อเชือกฟางไม่ต้องอะไรก็ใช้กาบกล้วยที่เรามีอยู่แล้วประหยัด
ของพี่เป็นมะนาวสายพันธุ์อะไรนะ
แต่พันธุ์พิจิตรที่ดูมาก็บอกมันทนโรคแต่ส่วนเรื่องน้ำก็น่าจะไม่ได้ไม่ได้ขาดกับพันธุ์อื่นมากกันเท่าไหร่แต่ว่าจะหาตัวที่มันทนโรคทนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเอามาลองมาปลูกดูซื้อมาต้นแค่นี้เองครับผมตอนนี้กี่เดือนหน้าประมาณห้าเดือนแล้วเนี่ยต้นขนาดนี้เลย เป็นโซนผักกระมังที่โดนแดดไม่จ้าไม่ไม่ไม่มากนักก็จะเป็นพวก watercress ฮาวายแล้วก็ watercress ครับผม
ก็คือเป็นมุมผักที่ชอบแสงน้อย
แสงน้อยแล้วก็ปลูกในกระมัง
คือเมื่อก่อนผมมาครั้งแรกอ่ะ
ครับ
พี่ขายของเปิดท้าย
ใช่ใช่
ฝนตกก็ต้องหยุดขายไม่ได้
ครับ ใช่
แล้วก็ครั้งที่สองมาก็ยังขายของ
ขายของแต่ว่ามันจะครั้งที่สองมันจะเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วขับแก๊ปด้วย
แล้วตอนนี้ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามคือตอนนี้ไม่อยู่ทำสวนผักอย่างเดียวเลย ก็คือไม่ได้ขายของแล้วไม่ได้ขับแก๊ปแล้วครับผม ตอนนี้ก็ปลูกผักปลูกผักขายแล้วก็อ่าทำพวกเอาเกษตรเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกของออนไลน์ครับผม ก็จะมีรายได้อีกหลายทางอะไรอย่างนี้
ก็คือทั้ง Facebook YouTube TikTok
ใช่ ใช่ครับผมทั้งสามรายการเลย
รายได้คือเลี้ยงครอบครัวได้เลย
ก็เลี้ยงได้กันเลยอยู่ได้อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้ครับ
อยู่ได้ ได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัว
อ่าใช่ได้อยู่บ้านได้อยู่กับลูกได้อยู่ทั้งวันเลย
ฝนตกก็ทำคลิปได้นั่งตัดต่อคลิป
<chuckles> ใช่ใช่ครับ
แดดออกก็ทั้งนั่งตัดต่อคลิป
ได้ครับผม
แต่ถ้าไปขายของตลาดนัดคือต้องหยุด
ก็หยุดหยุดครับผม
แดดออกคือขายได้แต่มันร้อน
ใช่ครับฝนตกก็ขายไม่ได้ก็ต้องกลับ
ฝนตกก็คือต้องหยุด
ลงลงทุนไปแล้วก็ต้องกลับ <chuckles>
ต้องกลับแล้ว ต่อให้จ่ายตังค์แล้วก็ต้อง
ต้องต้องกลับ เพราะว่าฝนตกไม่มีคนเดิน
อ่า
ครับผม การที่เราอยากเริ่มทำการเกษตรก่อนนะครับ เพราะว่าเอาเอาที่ใจก่อนถ้าใจเราชอบแล้วก็เดี๋ยวก็เริ่มทำจากเล็กๆน้อยๆเริ่มทำจากเท่าที่ทุนมีก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะหารายได้เสริมในการที่เดี๋ยวนี้นะครับโลกออนไลน์คือเราเอาการทำของเรากระบวนการทำของเราเนี่ยเข้าสู่โลกออนไลน์อย่างเช่น YouTube Facebook TikTok อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ทำลงไปให้เราออกมาสู่กล้องบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีที่ว่าบางแพลตฟอร์มที่เขาให้เราลงไปเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ออกมาอธิบายหรือออกมาพูดคุยกับคนทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่เห็นว่าตัวตนของเราเป็นอย่างไร เขาก็จะไม่ได้นำเสนอเราไปให้กับคนอื่นได้เห็นมากนะครับผมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกล้าทำลงมือทำแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีผลตอบแทนออกมาเองครับผม
และที่สำคัญคือพี่ไม่ได้มีพื้นที่เลย ก็คือใช้พื้นที่รอบบ้าน
ใช่ครับพื้นที่ที่บ้านทั้งหมดเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบตารางวานะครับผมแล้วก็ทำการเกษตรได้ก็แค่ร้อยห้าสิบตารางวาแค่นั้นครับผม